ฉันชื่อ Yanfei ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแห่งหลีเย่และขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ไม่มีใครเทียบได้ ฉันเชี่ยวชาญข้อกฎหมายทุกด้านทั้งแพ่งและอาญา ฉันจะบอกให้รู้ว่ากฎหมายเป็นได้ทั้งอุปการและอุปสรรค เพียงแค่ยึดมั่นในกฎหมายต่างๆ ผู้คนก็สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้ตั้งเยอะ ยะ เจ ฮะ เย มอดไหม้ไปซะ เจ้า เจ้าได้เวลาตัดสินคดีแล้ว <gasps> ยังไงซะ ที่อยากบอกคือ เธอพึ่งพาฉันได้ตลอดนะ